วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องพระจักขุบาลต่อว่าสำหรับเรื่องของพระจักขุบาลนี้บรรดาท่านทั้งหลายที่ได้รับฟัง ฟังแล้วก็โปรดพิจารณาไปด้วย เพราะว่าในท้องเรื่องมีประโยชน์กับบรรดาท่านผู้ฟังมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลของการปฏิบัติ เรื่องของพระจักขุบาลสิ่งที่ควรจะนับ จะจับเอาไปเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติ ก็มีเยอะ และก็เป็นส่วนที่จะต้องละทิ้งไม่ควรปฏิบัติก็มีมาก ฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายที่รับฟังแล้ว ก็ต้องจงคิดตามใคร่ครวญไปด้วย เวลาจะฟังให้ได้ผลจิตของบรรดาท่านทั้งหลาย จงอย่าทิ้งอิทธิบาททั้งสี่ประการ ถ้าจิตใจของท่านทั้งหลายมีอารมณ์ในอิทธิบาททั้งสี่ประการครบถ้วน ผมว่าเพียงแค่ฟังเรื่องพระจักขุบาลเรื่องเดียวท่านก็สำเร็จอรหัตผล วันนี้ก็จะขอต่อเมื่อวานนี้เลยทีเดียว เมื่อเวลาที่ออกพรรษาแล้ว บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่เป็นลูกศิษย์ของพระจักขุบาล มีความประสงค์จะเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้เข้าไปกราบเรียนให้พระเถระทราบ นี่กราบเรียนว่าบรรดาพวกกระผมทั้งหลายอยากจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาขอรับ สำหรับพระเถระไม่ได้ฟังคำของเธอทั้งหลายเหล่านั้นแล้วจึงได้คิดว่า เวลานี้เราเป็นคนทุพพลภาพ และในระหว่างทาง ก็เป็นดงป่าทึบ ที่มีบรรดาอมนุษย์คือเสือและสิงห์ อาศัยอยู่มาก ถ้าเราไปกับเธอทั้งหลาย ก็อย่าบรรพาบรรดาเธอทั้งหลายเหล่านั้นไม่ให้มีความลำบาก อยากไปอาจ เพื่อเป็นอันได้ ศึกษา ยุ่งแล้วภาษาบาลี ก็หมายความว่าถ้าไปด้วยแล้วก็ตาท่านบอด บรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นก็จะจูงท่านไป ให้การเวลาและการระหว่างการเดินทางในป่านี่ต้องมีเวลาจำกัด เพราะว่าหมู่บ้านไม่ได้อยู่ติดกัน จากหมู่บ้านนี้ไปหมู่บ้านโน้นมันอยู่ไกลกันต้องใช้เวลาจำกัดถ้าไปไม่ทันเวลาการบิณฑบาตในระหว่างทางก็ไม่มีผล ฉะนั้นมันพระเถระเมื่อดำริดังนั้นแล้วจึงได้กล่าวว่า ขอเธอทั้งหลายจงไปกันก่อนเถิด บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจึงได้ถามว่าก็พระคุณเจ้าหรือขอรับ พระคุณเจ้าจะไม่ไปหรือขอรับ ท่านมหาเถระยังกล่าวว่าผมจะไปเหมือนกัน แต่ถ้าว่าเวลานี้ผมเป็นคนทุพพลภาพตาไม่ดีมองไม่เห็น ในระหว่างทางเป็นที่ลำบากเพราะเป็นดงป่าทึบ มีสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์คือเสือสิงห์มีอยู่มาก เมื่อผมไปด้วยกับท่านหลายท่านหลายจะพากันลำบากขอท่านหลายไปก่อนเถิด บรรดาภิกษุทั้งหลายจึงได้กราบเรียนว่าขอพระคุณเจ้าอย่าได้คิดอย่างนั้นเลย เพราะว่าพระคุณเจ้าเป็นผู้มีคุณใหญ่สำหรับกับผม บรรดาพวกกับผมนั่นหลายจะประคับประคองพระคุณเจ้าไปจนกว่าจะถึงที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมหาเถระจึงได้กล่าวว่านี่เธอทั้งหลาย เธอจงอย่าทำอย่างนั้น แล้วก็อย่าคิดอย่างนั้น ผมขอขอบคุณท่านในความดีที่ท่านนั้นหลายมีความกตัญญูรู้คุณ และก็หวังดีในผม ถ้าพวกผมไปด้วยกับท่านผมก็จะไม่มีความสุขใจ ทางที่ดีแล้วก็ท่านทั้งหลายไปก่อน น้องชายของผมมีอยู่ หากว่าบรรดาน้องชายของผมเห็นบรรดาท่านทั้งหลายเข้าก็คงจะถามว่า เวลานี้พระพี่ชายของผมไปไหน เมื่อท่านบอกความจริงกับเขาเขาก็จะส่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งมารับ จะได้ไม่มีความลำบาก มาถึงตอนนี้บรรดาท่านทั้งหลาย ถ้าย้อนรอยถอยหลังไปสักนิดหนึ่ง ถ้าเราจะคิดกันว่าบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายที่เป็นปฏิสัมภิทาญาณทั้ง60รูป แล้วก็พระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณนี้ยังมีความสามารถครอบงำพระวิชาสามและปัญญาหก สามารถจะเหาะเหินเดินอากาศก็ได้ สามารถจะทำทางที่ไกลให้ใกล้ก็ได้ จะทำอย่างไรก็ได้ทุกอย่างถ้าจะใช้กำลังฤทธิ์ของท่าน บันดาลให้พระจักขุบาลที่ถือว่าเป็นภิกษุผู้ใหญ่กว่าก็ดี นี่ในหนึ่งท่านบรรลุอรหัตผลเพราะอาศัยพระจักขุบาลเป็นสำคัญ เพราะต่างคนต่างเรียนพระกรรมฐานมาจากองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาแล้ว ท่านทั้งหลายได้พระจักขุบาลเป็นหัวหน้า จึงได้พากันบรรลุมรรคผลถึงอรหันตปฏิสัมภิทาญาณ และท่านทั้งหมดก็ถึง60รูป กำลังพระอรหันตปฏิสัมภิทาญาณ60องค์นี้ถ้าจะช่วยกำบันดาล ให้พระจักขุบาลลอยจากที่ตรงนี้ไปสู่พระมหาวิหารก็เป็นของไม่ยาก ทำไมจึงไม่ทำกัน เรื่องนี้ท่านหลายฟังแล้วก็อาจจะคิด ว่าเป็นเรื่องน่าแปลก แต่เนื้อแท้จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ของแปลก เรื่องฤทธิ์นี่เขาจะใช้กันแต่ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น สำหรับกรณีของพระจักขุบาลนี้ถือว่ายังไม่มีความจำเป็นเรื่องฤทธิ์ ที่ต้องนำฤทธิ์มาใช้ บรรดาท่านทั้งหลายที่ได้ทิพมาอรหันตปฏิสัมภิทาญาณทั้งหมด เวลาที่จะเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมสุคต ทางที่ดีก็ไม่น่าจะเดินไปก็ควรจะเหาะไปทำไมจึงไม่เหาะไป ข้อนี้ก็ขอบอกกับท่านหลายไว้ตรงๆว่าพระอรหันต์ไม่ใช่เด็กอมมือ จะได้ใช้สิ่งที่ได้มาจากความเป็นอรหันต์ และการฝึกเพื่อบรรลุมุมลุมรรคผลเอาไปใช้ส่งเดชไม่เรียกวาระและนาที ฉะนั้นขอท่านหลายรับฟังไว้เพียงเท่านี้ถ้าสิ่งใดเป็นกฎของกรรม พระอรหันต์ทั้งหมดยอมรับกฎของกรรมอย่างหนึ่ง ในประการหนึ่งเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชพระอรหันต์ทุกองค์ขี้เกียจจะใช้ ถ้าไม่ถึงความจำเป็นจริงๆไม่ใช้ดูตัวอย่างเช่นพระมหาโมคคัลลา ขณะที่ท่านจะถูกโจรทุบท่านเหาะหนีไป2 ครั้ง ครั้งที่สามเห็นกฎของกรรมว่าเคยฆ่าบิดามารดามันก่อนไปก่อนถอยหลังไปประมาณ100 ชาติ อากาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถก็ยอมนอนให้โจรทุบ แต่ความจริงโจร500เท่านั้น หากว่าท่านจะใช้ความเป็นปฏิสัมภิทาญาณหรือวิญญาหก บันดาลให้ลมหอบโจรไปก็ได้ เข้าเตโชกสิณให้ไฟล้อมบรรดาโจรทั้งหลายไล่ไปเสียเมื่อไรก็ได้ จะทำยังไงก็ได้แต่ว่าพระมหาโมรโมคคัลลานะไม่ทำ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระอรหันต์ไม่ใช่เด็กอมมือ จะนึกอยากจะทำอะไรก็ทำเสียทุกอย่างนี่ผมขอแนะไว้เพียงเท่านี้เท่านั้น แล้วต่อไปบรรดาเธอทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อขอเข้ามาโทษกับพระมหาเถระแล้ว ก็เข้าไปสู่ในบ้าน บรรดาประชาชนทั้งหลายนิมนต์ให้นั่งถวายภิกษาแล้วถามว่า ท่านเจ้าข้าดูทีถ้าจะเป็นผู้พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจะพากันกลับแล้วหรือครับ บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็ตอบว่าใช่ อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย พวกข้าพเจ้าหรืออาตมาอยากจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรรดาพวกเขาทั้งหลายเหล่านั้นพากันอ้อนวอนให้ท่านทั้งหลายอยู่ต่อไป แต่เห็นว่าท่านทั้งหลายมีความตั้งใจมั่นอย่างนั้น ก็ไม่สามารถจะต้านทานได้ จึงตามไปส่งถึงที่สุดของทางพากันลำพันถึงความดีของบรรดาพระทั้งหลาย ฝ่ายท่านทั้งหลายไปถึงพระเชตวันโดยลำดับ อย่าลืมว่าท่านเดินไป หากว่าจะเดินอีกแบบหนึ่งคือทำทางให้ใกล้เดิมหน้าฤทธิ์ก็ทำได้ แต่ท่านก็ไม่ได้ทำจำไว้ด้วยนะครับ ว่าพระอรหันต์ไม่ใช่เด็กอมมือ จะได้ทำอะไรทุกอย่างอย่างที่เราคิดว่าถ้าเราเหาะเหินเดินอากาศได้เราจะเหาะ เราดำดินได้เราจะดำดิน เราย่นหนทางได้เราจะย่นหนทาง พระอรหันต์ไม่ใช่พระมีกิเลส เมื่อกิเลสไม่มีแล้วก็ทรงความเป็นผู้ใหญ่ เมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นถวายบังคมองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาแล้ว และก็ไปไหว้พระอสีติมหาสาวกทั้งหลาย คำว่าอสีติมหาสาวกนี้เป็นพระอรหันต์ปริสัมภิทายาน แต่ว่าเป็นพระที่มีกำลังใหญ่ด้วยอำนาจบารมีรองจากอัครสาวกมี80รูปด้วยกัน ถ้าจะเชื่ออะไรบ้างนั้นผมจะงดไม่กล่าว และต่อไปบรรดาภิกษุนั้นหลาย ก็ปฏิบัติตามคำของพระเถระทุกอย่างคือไปไหว้พระพุทธเจ้าแล้วไปไหว้พระอสีติมหาสาวก ก็เข้าไปสู่ถนนที่น้องชายของบรรดาพระเถระอยู่ เพื่อบิณฑบาต กุบุมดุมทีผู้มีนามว่าจุลบาล จำพระทั้งหลายเหล่านั้นได้ นิมนต์ให้ท่านนั่งกระทำปฏิสันถานแล้วกล่าวถามว่าพระเถระพี่ชายของกระผมอยู่ไหนขอรับมาหรือเปล่า ลำดับนั้นบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นก็แจ้งว่าพระผู้พระคุณเจ้าพระมหาเถระผู้เป็นอุปัชฌาย์ไม่ได้มา เพราะว่าตาท่านเสีย เขาก็ร้องกลิ้งเกลือกอยู่แทบบาทมูลของพระคุณเจ้าทั้งหลาย ถ้าถามว่าท่านเจ้าข้าบัดนี้ควรทำอะไรดี บรรดาภิกษุทั้งหลายก็กล่าวกับเขาว่า ถ้าต้องการเมื่อพระเถระต้องการให้ใครคนใดคนหนึ่งจากที่นี่ไปรับท่าน เมื่อไปถึงท่านแล้วท่านจะมากับเขา พวกฉัน และว่าอาตมา จะจูงท่านมาจะพาท่านมาท่านไม่ยอม ท่านต้องการให้ใครคนใดคนหนึ่งที่นี่ไปรับท่านจึงจะมา น้องชายของพระจักขุบาลคือท่านจุลบาล ยิ่งกล่าวว่าถ้าอย่างนั้น หลานชายของข้าพเจ้าคนนี้ชื่อว่าปาลิตะ ชื่อว่าปาลิต จะไปรับ พระผู้พี่ชายของกระผม บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็กล่าวว่าอันตรายระหว่างทางมีมากญาติโยม ถ้าจะให้ไปแล้วก็ต้องขอให้บวชเสียก่อนจึงจะสมควรไม่อย่างนั้นก็จะพบอันตราย ท่านผู้น้องชายหรือกุฎมพีของน้องชายท่านพระจักขุบาล ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นบวช หลานชายเป็นสามเณร เมื่อหลานชายของท่านพระจักขุบาลบวชเป็นสามเณรแล้ว ก็สั่งสอนให้ศึกษาวัดข้อวัดปฏิบัติ รับจีวรเป็นต้น สักครึ่งเดือนคือศึกษาแล้วให้ปฏิบัติอยู่ประมาณครึ่งเดือน แล้วก็บอกหนทางแล้วก็ส่งไปว่าไปทางนั้นไปทางนี้ สำหรับสมณเณรเมื่อถึง ไปถึงบ้านนั้นโดยลำดับ เห็นชายผู้เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง ยืนอยู่ที่ประตูบ้านที่ได้ถามว่า วิหารป่า แห่งใดแห่งหนึ่ง ที่อาศัยบ้านนี้มีบ้างหรือญาติโยม ชาวบ้านและชายคนนี้กล่าวว่ามีครับ สมณเณรถามว่าใครอยู่ที่นั่น ชายผู้นั้นก็บอกว่าพระเถระมีนามว่าจักขุบาลครับ สมณเณรบอกว่าขอท่านจงบอกทางให้ข้าพเจ้าสักหน่อย เพราะมีความประสงค์จะไปที่นั่น สำหรับชายคนนั้นก็กล่าวว่าถามว่าท่านเป็นอะไรกันกับพระเถระขอรับ สมณเณรบอกว่าอาตมาเป็นหลานชายของพระมหาเถระ ในขณะนั้นเขาก็นำเธอไปสมณเณรนั้นไปสู่วิหาร ให้ไหว้พระเถระแล้วทำวัดปฏิบัติบำรุงพระเถระด้วยดีสักประมาณคือกึ่งเดือน แล้วเขาจึงได้เรียนท่านว่าท่านผู้เจริญ ก็ดุมภูพีผู้เป็นลุงของกระผมต้องการให้ท่านกลับไป ขอท่านได้โปรดไปเถิดครับกลับไปกับผม พระเถระกล่าวว่าถ้าอย่างนั้น เธอจงจับปลายไม้เท้าของเรา จูงเราไปเราจะตามเธอไป สมณเณรจับปลายไม้เท้าเข้าไปภายในระหว่างบ้านกับพระมหาเถระ บรรดาประชาชนทั้งหลายที่มีความนับถือพระคุณเจ้าอยู่นิมนต์ให้นั่งแล้ว จึงได้ถามว่าท่านผู้เจริญ ดูท่าทีเหมือนกับว่าพระคุณเจ้าจะกลับกระมัง พระเถระก็ตอบว่าเป็นอย่างนั้นโยม ว่าท่านอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย อาตมาจะไปถวายบังคมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรรดาหมู่มนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นต่างพากันอ้อนวอนด้วยประการต่างๆ เพื่อให้พระเถระอยู่พระเถระก็ยืนยันว่าจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมครู ก็จนใจสั่งว่าถ้าโอกาสน่าจะพึงมีขอพระคุณเจ้าได้โปรดมาสงเคราะห์ใหม่ แล้วก็ตามไปส่งพระมหาเถระจนถึงครึ่งทางและจึงพากันกลับเวลาจะกลับก็ร้องไห้เสียดายพระมหาเถระ ตอนนี้มาว่ากันถึงสมณเณรหลานชาย สำหรับสมณเณรพาพระมหาเถระไปด้วยปลายไม้เท้าคือจูงไม้เท้าเดินไป พอไปถึงบ้านที่พระมหาเถระเคยอาศัย เมืองนั้นชื่อว่าสังกัฏฐะ เมื่อเดินไปถึงที่ตรงนั้นแล้ว เธอได้ยินเสียง ร้องเพลงคนหญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอออกมาจากบ้านนั้นแล้ว ร้องเพลงไปพลางเก็บฟืนไปพลางอยู่ในป่า สำหรับสมณเณรผู้ไม่ได้บวชด้วยศรัทธา เขาเรียกว่าจำใจบวช ที่บวชนี้ก็มีกิจอย่างเดียวคิดว่าถ้ามาเป็นฆราวาสมารับพระเถระผู้เป็นลง จะมีอันตรายในระหว่างทางก็เป็นการบวชเพื่อป้องกันอันตรายเท่านั้น เมื่อได้ยินเสียงหญิงนั้นร้องเพลงก็มีความจับใจ มีอารมณ์ซาบซ่านมีความกระสันเกิดขึ้น ตอนนี้พระบาลีที่กล่าวว่า จริงอยู่ไม่มีเสียงอื่นใด ที่ชื่อว่าจะสามารถแผ่ซ่านไปทั่วสรีระของบุรุษ ทั้งหลายที่ตั้งอยู่เหมือนกับเสียงของหญิง ด้วยเหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่เห็นเสียงอื่นใดแม้สักอย่าง อันจะอาจยึดจิตใจของบรรดาบุรุษทั้งหลายเหมือนเสียงหญิงได้เลย สมณเณรถือนิมิตในเสียงหญิงนั้น มีความจับใจความกระสันเกิดขึ้น จึงได้ปล่อยปลายไม้เท้าของพระเสนเถระเสร็จแล้วกล่าวว่าหลวงลุงขอรับ ขอหลวงลุงโปรดรอผมอยู่ตรงนี้ก่อน กิจของผมมีอยู่ เมื่อกล่าวดังนั้นแล้วก็ไปสู่สำนักของหญิงนั้นคือเดินไปตามเสียง เมื่อเข้าไปใกล้หญิงนั้นเห็นสมณเณรเข้าก็หยุดนิ่ง เป็นอันว่าสมณเณรกับหญิงนั้นก็ร่วมรักกันในฐานะสามีภรรยา เมื่อภารกิจนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนกล่าวถึงพระเถระ พระเถระก็คิดว่าเอ๊ะเราได้ยินเสียงขับร้อง ร้องเพลงอยู่เดี๋ยวนี้เอง แล้วก็เสียงนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นเสียงผู้หญิง ถึงแม้ว่าสามเณรหลานชายของเรา ไปทำกิจที่แรกเราคิดว่าเธอจะไปถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ในเวลานี้เธอไปช้าเกินไปสงสัยว่าศีลจะวิบัติเสร็จแล้ว ฝ่ายสามเณรนั้นร่วมกระทำกิจ สำเร็จกิจกับบรรดาหญิงนั่นแล้ว ก็เดินกลับมา ได้กล่าวกับพระมหาเถระผู้เป็นลุงว่าหลวงลุงครับ นิมนต์เดินทางต่อไปได้และได้แล้วครับ ในขณะนั้นพระเถระเองถามเธอว่าสมณเณร เธอกลายเป็นคนชั่วไปเสียแล้วหรือ สมณเณรฟังแล้วก็นิ่งเสีย เมื่อพระเถระถามซ้ำๆซากๆสักกี่รอบสมณเณรก็ไม่ยอมพูด พระเถระจึงกล่าวว่าเธอ ธุระด้วยการที่คนชั่วเช่นเธอจับปลายไม้เท้าของเรานี่มันไม่มี เราไม่ต้องการอาศัยคนชั่ว เราไม่ต้องการอยู่ร่วมกับคนชั่ว เราไม่ต้องการเดินทางร่วมกับคนชั่ว สำหรับสมณเณรนั้นเมื่อได้ฟังคำหลวงลุงกล่าวอย่างนั้น เธอก็รู้สึกสังเวชสลดใจ คิดว่าเราไม่น่าจะทำกรรมใหญ่ประเภทนี้ จึงได้เปลื้องผ้ากาสาวพัดออก แล้วก็นุ่งห่มอย่างคฤหัสถ์ แล้วกราบเรียนว่าหลวงลุงผู้เจริญครับ เมื่อก่อนนี้ก็ผมเป็นสมณเณรแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมกลับเป็นคฤหัสถ์เสียแล้ว ฉะนั้นผมจะ อีกรายการหนึ่งขณะที่ผมบวชก็ไม่ได้บวชด้วยศรัทธา บวชเพราะกลัวอันตรายในระหว่างทางจึงบวชเดินมาขอท่านได้โปรดไปกับผมก็เถิดครับ เวลานี้ไม่ใช่เณร พระเถระก็พูดว่านี่ เจ้าเด็กน้อย เจ้าจะเป็นคฤหัสถ์ชั่วก็ดี หรือว่าเป็นสมณเณรชั่วก็ดี ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคนชั่วทั้งนั้น แต่เธอตั้งอยู่ในความเป็นสมณะแล้วไม่อาจจะทำความดีเพียงแค่ทำศีลให้บริบูรณ์ได้ ถ้าเป็นคฤหัสถ์จะมีความดีความงามอะไรได้ ธุระด้วยการที่จะคบคนชั่วเช่นเราย่อมไม่มีปลายไม้เท้าของเราไม่เหมาะสมสำหรับคนชั่ว นี่ท่านนั้นหลายคนจะจำได้ว่าผมพูดไว้ในปฏิปทาปฏิบัติที่บาทสี่ พิจารณา15อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ผมเคยพูดว่าถ้าท่านทั้งหลายชั่วผมก็จะอยู่คนเดียว นี่ผมจะไม่อยู่กับคนชั่วแต่ความจริงจิตใจของพระจักขุบาลนี่ท่านดีมาก เพราะว่าบัณฑิตย่อมไม่พึงปรารถนาคนเลวคนพาลหรือว่าคนชั่ว การที่เราจะอาศัยคนชั่วเลี้ยงตัวก็ดี หรือว่าจะอาศัยคนชั่วให้เป็นผู้นำพาเดินทางก็ดี หรือจะร่วมอยู่กับคนชั่วก็ดีขึ้นชื่อความสุขใจย่อมไม่มีสำหรับบัณฑิตที่จะอยู่กับคนชั่ว ฉะนั้นขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้วบัณฑิตไม่ต้องการ คบหาสมาคมด้วยกับคนชั่วเช่นเจ้าพระจักขุบาล ในเวลาที่ได้ฟังเทปบันทึกเสียงไว้ในตอนนั้นจะเห็นว่าผมพูดว่าในตอนนี้หนัก แต่ความรู้สึกของผมก็เป็นอย่างนั้นจริงๆท่านทั้งหลายจะมีความสามารถในด้านไหนก็ตาม จะดีวิเศษในด้านไหนก็ช่างเถอะแต่ว่าท่านเป็นคนชั่วผมก็ไม่ต้องการเหมือนกัน เพราะคนชั่วถ้าเราอยู่ร่วมด้วยก็กลายเป็นคนชั่วไปด้วยเหมือนกับสุนัขเน่า ถ้าเราไปจับต้องสุนัขเน่าตัวเราไม่เหม็น แล้วกลิ่นเหม็นของสุนัขก็เข้ามาถึงตัวฉันใด แม้บัณฑิตทั้งหลายก็เช่นเดียวกันก็ไม่พึงปรารถนาคนชั่ว เพื่อยอมอดทำตัวให้อดตายดีกว่าที่จะคบหาสมาคมกับคนชั่ว ในขณะนั้นท่านกล่าวว่าในปาลิตผู้เป็นหลาน แต่ว่าท่านผู้เจริญของหลวงลุงครับหนทางมีมนุษย์ทุกชุม แล้วท่านก็ในตาเสียเสร็จแล้วจะอยู่ที่นี่ได้ยังไง พระเถระกล่าวกับเขาว่านี่เธอ เธออย่าได้คิดอย่างนั้นเราจะนอนตายอยู่ณที่นี้ก็ดี จะนอนพลิกไปพลิกมาก็ดี ขึ้นชื่อว่าการไปกับคนชั่วไม่มีสำหรับเรา เวลาหมดพอดี ถ้าสำหรับวันนี้บรรดาท่านผู้รับฟังทั้งหลาย คือชินชื่อว่าคติธรรมที่ควรจะจำไว้นั่นก็คือ เราจงอย่าคบคนชั่วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อย่าคบกับอารมณ์จิตที่มันมีความชั่วมีความเศร้าหมองมีความโลภ ในทรัพย์สินอย่างหนึ่ง หรือว่า อีกประการหนึ่งก็การรักระหว่างเพศ อารมณ์แห่งความโกรธความพยาบาทอารมณ์แห่งความหลง ความชั่วประเภทนี้เราหนีมันไม่ได้ไม่อยู่ที่ใจเรา สำหรับเวลาการที่แนะนำกันในเรื่องนี้ก็หมดเสียแล้ว ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาผู้ท่านรับฟังทั้งหลายสวัสดี